ก็ไปซื้อดินแดงมาแต่ภูลังกา มาปลูก สวยล่ะ พี่น้องจะได้ไปภารกิจอีก
นะครับผมใน นามประธานสภา ผู้นำชุมชน บ้านนาตุนสำโรงนะครับขอเปิดการประชุมประจำเดือนมีนาคมณบัดนี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทีมสภา ที่เราไม่ทิ้งกัน ซึ่งสภาวันนี้ อะไร อ๋อ เอาจะถ่ายรูปน้ำ อ่าโอเคเอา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 ต่อไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดทุกเทื่อ อ่า อ่า
นะอีหยังอีก
อ่านะครับ นะครับ อ่า ก็ ขอบคุณนะครับสภาทุกท่าน ที่ ได้มาประชุมนะครับในวันนี้ ถือว่ามื้อนี้อากาศดีแล้วก็ทุกท่านทุกคนผมเบิ่งแล้วมีความตั้งใจ แล้วก็ฮู้จักวิธี การทำงาน ฮู้หลักคิดนะครับวิธีคิดในการที่จะทำงาน เพื่อประโยชน์ของชุมชนเฮาเอง นะครับซึ่งหลายท่านหลายคนก็คงเข้าใจ
มันได้แย่งกัน มันแย่งกันบ่แอม
ทั้ง กติกาสภา
แย่งไม่แย่งกัน
นะครับกติกาชุมชน นะครับเพราะเขาต้องศึกษาตรงนี้ให้เข้าใจ ว่าสภาเฮามีหน้าที่อีหยังเฮามีเฮาเฮ็ดงานในสภานี้เฮา สวมบทบาทอีหยังสวมหมวกโขนตัวใด ที่มาทำหน้าที่มาประชุมในมื้อนี้ แจกให้หมดทุกคนนะครับนี่คือเล่มนี้ เล่มนี้คือตัวโครงการ เฮาสิฮู้เฮาสิเข้าใจนะครับ ทีมพี่เลี้ยงเพิ่นได้คิดค้นกับทีมสภาเฮานี่แหละ ว่ากิจกรรมที่เฮาที่ต้องเฮ็ด หลายคนบ่ฮู้ว่ากิจกรรมเฮาฮอดมื้อนี้เฮาเฮ็ดฮอดข้อใดกิจกรรมที่เท่าใด นะครับเฮ็ดอิหยังแหน่วิธีการทำอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งหลายคนก็เข้าใจ แล้วก็หลายคนก็ได้ ทำงานได้ร่วมกันถ้าบ่เข้าใจก็คือปรึกษาแล้วก็ถาม นะครับอ่านหรือว่า ข้อที่เจ็ดผู้นำให้ความรู้มีแรงบันดาลใจคนดื่มเหล้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับคือข้อมูล แปดประชุม กลุ่มลดละเลิกนี่เขาก็ประชุมแล้วนะครับ เก้ารณรงค์ชุมชนลดละเลิกคือข้อสำคัญของชุมชนเราคือตัวโครงการนั้นคือลดชุมชนลดละเลิก แล้วก็เพิ่นก็สิมาบวกกับ ครัวเรือน กติกาชุมชน บวกกับกติกานะครับครัวเรือน ปลอดขยะครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัว นะครับให้มันรวมกันแล้วก็ครัวเรือนอย่างปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอีกมาเพิ่มอีกแล้วก็ลดบ่มีลูกน้ำยุงลายเพิ่มเข้ามาอีก นะครับ ฉะนั้น ก็ขอบคุณพี่น้องสภาทุกท่านทุกคนนะครับเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับ เรื่องแจ้งให้ทราบ ได้เห็นหนังสือจากทางทีมอสม โอ้ยทางไลน์กลุ่มอสม ทางชุมชนหมู่แปดนะครับตอนนี้มีคนติด ยังไข้เลือดออกเป็นไข้เลือดออกนะครับ ตรวจจริงทำจริงนะครับให้เห็น มันจังสีข้อมูลจังสี ชัดเจนเฮาให้คะแนนเฮาก็จังสีให้ถือ นะครับนี่คือเรื่องแจ้งให้ทราบเรื่องเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองแจ้งให้ทราบคือช่วงนี้สิมีฝนฟ้าพายุฝนฟ้าคะนอง ลมแห้งนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นประกาศกับทางทีมสภาเฮา ก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญ ก็ขอให้แจ้งให้รายงานผู้นำชุมชน ถ้ามีครัวเรือนใดได้รับความเสียหายนะครับได้รับผลกระทบนะครับจาก ฟ้าฝน ก็ขอให้แจ้งรายงานเพื่อสิได้รายงานผู้บังคับบัญชาต่อไป นะครับเพราะว่าสภาเฮานั้นต้องหูต้องเห็นทุกเรื่อง นะครับอ่า นะครับ ตูดคือต้องรายงานช่วงเวลาสามทุ่มฮอดตีห้า แล้วก็ต้องมีการถ่ายภาพ ถ่ายภาพว่าบ่ได้ซ้ำหม่องเก่า นะครับผมสิดึกๆบางเทื่อผมสิขี่รถออกมาถ่ายรูปแล้วก็รายงานเจ้านายเพิ่นส่งจังหวัด อ่านะครับ <laughs> อ่า เพราะว่าพอเป็นนโยบายของผู้ว่า ถ้าบ่รายงานไปอำเภอก็เอิ้นผู้นำเข้าไป เอิ้นขึ้นไปคุย เออ ถามสาเหตุอิหยังจังใดมันติดขัดหม่องใด เออ ไปถ่ายหม่องมืดๆนอกบ้านแน่มาสี่แยกแน่มา ด่านตะวันตกแน่ นะครับ จากสามทุ่มฮอดตีห้าเพิ่นได้รายงาน อีกเรื่องหนึ่งเป็นรายงาน ไทยหมู่บ้าน ยั่งยืน คือคือที่เคยเฮ็ดมา เพิ่นขยายแต่ก่อนเพิ่นเอาหมู่หมู่บ้านตำบลละหนึ่งหมู่บ้าน บัดที่นี่เพิ่นเอาเพิ่นเอาทั้งทั้งตำบล แล้วก็ให้มีการรายงาน นะครับเขาร่วมโครงการคัดเลือกหมู่บ้านแต่ละตำบลคัดเลือกเป็นตัวแทนของคัดเลือกปลัดอำเภอ เข้าไป นะครับ ก็ยัง เริ่มโครงการอยู่แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าหาดี งานยากแห้งงานหาดีนี่ อ่าเพิ่นก็เอิ้นผู้นำไปอบรมโอ้ยคุยวิธีการกรอกแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไปในทางโทรศัพท์ที่บอกอย่างยากกรอกข้อมูลแล้วเพิ่นต้องให้มีภาพกิจกรรมนำการทำความดีการจิตอาสาเอ่อครัวเรือนปลอดขยะครัวเรือนโอ้ยหลายอย่างหลายแนวแห้งนะครับมันถึงมีอยู่แปดด้านห้าสิบตัวชี้วัดบอกอย่างหลายแล้วก็ทุกกิจกรรมต้องมีภาพกิจกรรมบางทีบางเทื่อผมถ่ายรูปไปแล้วก็เก็บบางเทื่อลบออกภาพกิจกรรมต่างๆก็สิได้หาหารูปแล้วก็สิได้รายงานกับครูต้อยครูธรรมมามันมันเฮ็ดบักอย่างยากภายในสิ้นเดือนนี้ต้องส่งเขานะเขาก็ว่าอีกงานอำเภอรัตนบุรีเป็นหยังคือจังบ่คืบหน้านะครับนี่คือเรื่องแจ้งให้ทราบอ่าอ่าต่อไปอ่าเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาอ่าตามระเบียบวาระการประชุมนะครับสภาในเรื่องที่ที่แจ้งให้ทราบถ้ามีสภาท่านใดอยากเพิ่มเติมมีบ่อ่าเรื่องแจ้งให้ทราบมีอันใดพบเห็นจังได
นี่มีหน้าพันเบิดอยู่
ไม่เดือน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 กุมภาที่ผ่านมาเออเอาเดือนกุมภา
เดือนกุมภาตอนมีหน้าท่านนี่เบิดอยู่จะเอามีหน้าอย่างไร
เอาเดือนกุมภาเดือนกุมภา
เออเดือนกุมภาที่เฮาสรุปเดือนกุมภาได้นี่เออเฮาสรุปเดือนกุมภารายงานเดือนกุมภานี่เดือนมีนาจะท่านรายงานเพราะว่ามันได้เข้ามือนึง
อะไรไปจังสันเออข้อหนึ่งข้อสองมีเท่าไหร่
ลดละเลิก
เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันสิได้ไว
เรียกเลยพยีเองจังว่า
ไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์อยู่ภาย ห้ามีเจ็ด มีส่วนร่วม สามมีสาม ศูนย์มีสี่
เก้าหก ห้ามีสอง สามมีหนึ่ง
สวัสดีครับดำรงน้อยเมืองพนมไพร ดูแลครัวเรือนมีสี่ครัวเรือนครับ ข้อหนึ่งมีห้า หนึ่ง สามมีสาม ข้อสองสามมีหนึ่ง ห้ามีสาม ข้อสี่ห้ามีสี่ ข้อห้า ห้ามีสี่ ข้อหกสามมีหนึ่งห้ามีสาม ข้อสามเหรอ ข้อสามห้ามีสี่ ข้อสี่กับห้ามีสี่ ข้อห้ากับห้ามีสี่ สามมีหนึ่งห้ามีสาม หนึ่ง ห้ามีสาม
เออปราสาทปราสาทเออนั่นคือกันแล้วคือกันแล้ว
ข้อสองศูนย์มีหนึ่ง ห้ามีสอง สามหนึ่ง
ปราสาทกับปราสาทนั่งนำกันเลยอ่ะจ้า เอ
ดูแล
อเอาผู้เดียวจบไปเลย
จากครัวเรือนมา สี่ครัวเรือนครับ
เหมาใจเลยเจ้า
สามมีหนึ่งครับ ห้ามีสาม
เหมาใจเลยเสียงรอรอ
ห้ามีสาม เออข้อสองก็ห้ามีสาม ข้อสามห้ามีสาม
จะว่าผู้เดียวแล้วก่อนท่านต้นฮะ เอาเอาเสลียงไม่ค่อยบ่ว่าดอก ปากเขาดังก็ไม่ รับผิดชอบสี่ครัวเรือน ข้อหนึ่ง สามมีหนึ่ง ห้ามีสาม ข้อสอง สามมีสอง ห้ามีสอง ข้อสาม สามมีสาม ศูนย์มีหนึ่ง ข้อสี่ ห้ามีสี่ ข้อห้า ห้ามีห้า ข้อห้ามีสี่ ข้อหก สามมีหนึ่ง ห้ามีหนึ่ง ศูนย์มีหนึ่ง หมด ไม่มีสองจ้ามีแต่สามจ้า นี่สามมีหนึ่งห้ามีหนึ่งแล้วก็ศูนย์มีสองจ้า เปล่า ไม่ไม่ผู้ใหญ่อ้ายคอยก็ได้ตัวเสียง
แล้วล่ะแม่นบ่
เลี้ยวเลี้ยว
เอาเขตรับผิดชอบของนางเรียนเด้อค่ะ ข้อหนึ่งลดละเลิก มีห้า สาม ข้อสอง ห้าสามข้อหนึ่งลดละเลิกห้ากับสาม ห้า ห้ามีสามโต มีสี่แหละแต่ว่าเราบ่อยู่พญาเวียง อ้าวแล้ว อ้าวข้อสอง ห้ามีสาม ข้อสามห้ามีสาม ห้ามีสาม ห้ามีสาม ห้ามีสาม
ลดละเลิกศูนย์มีสอง สามมีสอง ข้อสองศูนย์มีหนึ่ง สามมีสาม ข้อสามสามมีสามศูนย์มีหนึ่ง
ดูแล สามเรื่องสามครัวเรือน
ชื่อว่าจังไหนคะ
ก็คืออยู่
ต้น
โอ้สวัสดีค่ะรายงานตัวนะคะสุมาลีวงศ์สนิทดูแลสามครอบครัว ข้อที่หนึ่งสามมีสองห้ามีหนึ่ง ข้อสองห้ามีสองสามมีหนึ่ง ข้อสามห้ามีสาม ข้อสี่ห้ามีสามข้อห้าห้ามีสามข้อหกห้ามีสาม ค่ะ
พรค่ะรับผิดชอบสี่ครอบครัวเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งลดละเลิกศูนย์มีหนึ่ง ห้ามีหนึ่งสามมีสอง ข้อสอง ห้ามีหนึ่ง
เป็นการให้คะแนน ของบ้านแต่ละหลังนะครับ
สามมีสองห้ามี
คะแนนเต็มห้า
ข้อสี่ สามมีสี่ ข้อห้า ห้ามีสี่ ข้อหก ห้ามีสามสามมีหนึ่ง
แนน ข้อที่หนึ่งศูนย์มีสอง ห้ามีสอง ข้อที่สองห้ามีหนึ่ง สามมีสาม ข้อที่สามสามมีสี่ สี่ครัวเรือน ห้ามีสี่ ข้อที่หนึ่งห้ามีสี่ข้อที่สองสามมีสี่ ข้อที่สามสามมีสามศูนย์มีหนึ่ง ข้อที่สี่สามมีสี่ ข้อที่ห้าห้ามีสี่ ข้อที่หก
เป็นการสำรวจครัวเรือนของแต่ละหลังนะครับ
ห้ามีสองสามมีสอง
แล้วก็ให้คะแนนคะแนนเต็มห้า
พี่ทัศนี รับผิดชอบห้าครัวเรือน ห้ามีสามข้อที่หนึ่ง ศูนย์มีสอง ข้อที่สองสามมีห้า ข้อที่สามห้ามีสองสามมีสาม ข้อที่สี่ สามมีห้า
รับผิดชอบนายสงวนมีสี่ครัวเรือน ข้อที่หนึ่งห้ามีหนึ่ง สามมีสองศูนย์มีหนึ่ง ข้อสองสามมีสามห้ามีหนึ่ง ข้อสามห้ามีสี่
ทัศนี สามมีหนึ่ง ห้ามีหนึ่ง ข้อสองห้ามีหนึ่งสามมีหนึ่งที่สี่ข้อที่ไหนล่ะ ข้อที่สาม ข้อที่ ข้อที่สี่ ห้ามีสามสามมีหนึ่ง ข้อที่ห้า ห้ามีสี่ ข้อที่หกห้ามีสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะสุกัญญาหวังสุขค่ะ รับผิดชอบสี่ครัวเรือนค่ะ ข้อที่หนึ่ง สามมีสองห้ามีสอง ข้อที่สองห้ามีสี่ ข้อที่สามห้ามีหนึ่ง
ค่ะเขตรับผิดชอบพี่กรข้อหนึ่ง สามมีสาม ห้ามีหนึ่ง
เอาไว้กัน
ข้อสองสามมีหนึ่งห้ามีสาม ข้อสามห้ามีสี่ ข้อสี่ห้ามีสี่ ข้อห้าห้ามีสี่ ข้อหกห้ามีสี่
ก็สิได้ฮู้ เอาเหล่านำบ่ อ๋อ อ่าลดลงหรือเพิ่มขึ้น เรื่องเราบ่บ่ยากบ่โดนดอก
ว่าเรื่องเรา ว่าเรื่องเรานี่คันที่ว่าลดกับบ่ลดคันที่ว่าเพิ่มกับบ่เพิ่ม
เออเฮาจังสิฮู้ข้อมูล
มันพอกับการ
อ่า อ่ามันสิดีขึ้นหรือลดลงหรือเสมอโต
เพราะว่าพอกับการมันมันมันมีสื่อมันก็เล่นลดลดลง เขาควรจะรับผิดชอบอยู่เด้
ชุมชนเฮาก็ถือว่าให้ความร่วมมือโดยดีมาตลอดแล้วล่ะ อ่าเรื่องความสะอาดก็พอได้กันแล้วล่ะ
เออ
เอออยากอยากมีหัว หลายคนอยากเสนอมีหัวไม้ไผ่ ผู้เลื่อนที่มีกำแพงแล้วก็บ่บ่เป็นหยังแต่หลายผู้เลื่อนบ่ทันมีหัวมี อยากให้มีหัวไม้ไผ่ แล้วก็อยากอยากให้ทีมสภา เอออยากให้ทีมสภา แล้วก็อยากให้มีป้ายป้ายคุ้ม ป้ายคุ้ม เออ ไปเดี๋ยวเรื่องเรื่องออกใบประกาศให้ครัวเรือนต้นแบบนี่ก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ อ้อมกรอบก็สิมอบในวันประชุม
ไม่คุ้มสิไป เฮ็ด
เอาเอาแจกของบ่ ให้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 กำลังใจก่อนเนาะ
เขาสิไปเฮ็ดหม้องใดคุ้มประตู
อ่าแล้วก็ไม้ไผ่นี่อยากคิดว่าเออไปเหมากอแล้วเอาทีมเฮานี่เอารถเหมารถไป
เจ้าบ่มีเด้อซอย
เออ เออเหมากอมาเลย บ้านบ้านดงบ้านละเวียงนี่อาจสิมี บ้านละเวียง เอารถสี่ล้อพู้นแหล้วมันจั่งสิได้หลายรถไถมันสิขนได้หลายบ่ฮึ
เอารถลุงคำบอนที่เหมาลุงคำบอนไป
เอาหกล้อ เอาสี่ล้อ คือ งบประมาณ ก็สิเอาเงิน
สส
ใส่ละบัดนี้เงินสสส
เงินสสเลยซื้อ
มันเหลือบ่ล่ะ <laughs>
บ่อันเงินที่จ้างรถไปเอาไหมครับค่าคนสิไปตัด
ค่าคนตัดค่าน้ำมันรถ
เออ
ค่าคนกิน
เดี๋ยวเงินใส่เอาเงินสสสยังบ่
อืม
คันบ่ยังก็เอาเงิน ชุมชน
แต่ว่าดีถ้ามันเฮ็ดได้ก็ดีบัดนี้หมู่เราก็ร่วมพาพี่น้องเฮ็ด
แต่ว่าก็ อยากเว้าอยู่ดอก เฮือนใดขั้วใดอยากมีหัวก็เฮ็ดเอาในเถอะเว้ย อย่าสุดท้ายแต่
<laughs> เออ
สสสหรือทั้งอื่นเขาซอยเถอะ
เออ อยากเฮ็ดให้มันเป็น
บ่แม่นเด้อพยาบาล
แม่นอยู่ก็ก็ดีเออ
เจ้า หัวเจ้าคิดนาที หัว ไม่ไผก็เฮ็ดเอานาทีละให้เราสิล่ะ ข่อยยังบ่หาไผซอยเลยข่อยเฮ็ดเอาเอง
เออคนเฮามันบ่มันบ่ค่ากัน
มันต้องใส่หมองใส่ปัญญา สาธุเพื่อให้มีปัญญาแล้วในสมองเจ้าของน่ะ
เฮาก็สิยื่นมือไปซอยยืนยืนมีพอซอยเหลือเพิ่นได้ก็เฮ็ดไปซอยกันไป
เวลามัน อย่าสุมาเฮ็ดเด็ด
อืม
มันจะไป
ครับ กับบ่มีหัวเฮาก็เฮ็ดแบบไม่เป็นหัว
บ่ได้กำแพงแล้วต้องบริจาคไม้ไผ่
นี่แหละเขาว่าเตะโก้ เขาโก้ทั้งปั๊บเลยอ่า
ยังบ่มีหัวงามเลยเฮาไปเบิ่ง
งามคันมี
จักหัวยาวๆหลายๆก็บ่ไหวก็คอยสนับสนุนในจักหน่อย
คันมีการดูแล
แต่ก่อน
เฮ็ดมันจะได้
เฮาไปเอากอไผ่มาแล้วก็ขายให้พี่น้องไหนคนคนใดเพิ่นต้องการ สิเฮ็ดหัว ลำละ เออแต่เฮาเอามา
แนวบ่เฮ็ดก่อนเว้ย
แต่ละครั้งเพิ่นให้หนึ่งพันบาท แล้วก็ เฮาเฮาประชุมทุกครั้งเฮาใส่เกินมาทุกครั้ง บางครั้งก็พันกว่าบางครั้งก็สองพันกว่า จ้ะบัดนี้ก็เลยสิสัญญาไปใส่เฮาใส่เกินเนาะ
จ้าบ่เป็นหยังจ้าบ่มีเบรกมีแต่เบรกกับพ่อ จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
เมษานี่เป็นจังได๋เนาะวันนี้คือช่วงสงกรานต์
เอาเอาหลังสงกรานต์ครับ
มันไกลโพ
ไปโพด
ไม่วันวันที่เท่าไหร่
เอาวันที่ล่ะ
ต้องก่อนสงกรานต์
เอาวันที่ภายในวันที่สี่ที่ห้านี่ล่ะ
อ่าเนาะแล้วประกาศกันเอาเนาะ
ประชุม
หลังจากนั้นเขาประชุมวันที่วันที่เก่าเป็นมือ มือออกไม้โอ้นี่มือออกไม้คำหนึ่งเดือนหาวันอังคาร วันที่เก่าในวันอังคาร วันที่แปดวันจันทร์วันที่แปดวันจันทร์วันที่เจ็ดวันอาทิตย์วันที่หกวันเสาร์ เอาวันที่หก อ่า วันที่หกเมษา
หกเมษาได้
อ่าหกเมษา
พี่น้องจำไว้เด้อทีมงานหกเมษา
อ่าหกเมษาครั้งต่อไป แล้วก็ มือเชิญชวนสภามือนั้นไป
หกครับหก
ไปกินเขาเขาปลาน้ำกันอยู่วันที่เก้าวันอังคารอยู่หนองน้ำ หนองฝายกงท่าน พากันไปงมหอยแบก เออในคู่ที่เขาถมใหม่
เดินหาวันอังคาร
นิมนต์พาไปฉันเขาอยู่พนักก็ได้ อ่า อ่านิมนต์พาไปฉันเขาอยู่พนก็ได้
แต่ว่า
เออไว้รับกันเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมทีมงาน ปูปลาก็คือสิบได้กินอยู่ดอกแน่เมืองแล้ว เขาอยากได้กิน ไปซอยกันไปงมหอยต้มหอยอยู่พุ่นละ ย่างปูย่างปลาผมเขาทุกกันกินอยู่พุ่น อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานสภาที่ได้ มารวมกิจกรรม เป็นงาน ของชุมชนของเฮาเพื่อชุมชนของเฮา ก็ขอฝาก การสำรวจ การสำรวจครัวเรือนนะครับก็ขอให้เป็นไปดูเป็นจริง เพราะถ้าเฮามานี่ก็บ่หัวอยู่จริงเห็นว่าข้อมูลมันขาดเคลื่อน มันบ่นิ่งเงื่อนที่สำรวจมามันบ่นิ่งจากเดือน เออเดี๋ยวก็เพิ่มเดี๋ยวก็ลด เบัดที่นี้คนสรุปมันก็สรุปได้ยากเวลาเฮา เฮามาสรุปแล้วก็เว้าสู่ฟังมันก็เฮ็ดบ่ได้มันก็เลยบ่บ่ชัดเจน เออฉะนั้นก็ขอให้ให้ย่างไปเบิ่งแล้วก็บอก กับครัวเรือนที่ที่หมู่เฮารับผิดชอบ ครับ ก็บ่เป็นห่วงดอกเรื่องผักเรื่องความสะอาดบ้านเฮาดีขึ้นก็เป็นห่วงเรื่องเรื่องเรา ชุมชนลดละเลิก ก็มีหลายชุมหลายคนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องเหล่างานบุญปลอดเหล้านี่ หมู่เฮาสิ จังงานงานศพจังซี่ เออเฮาให้มีน้อยๆลดลงแบบ เฮ็ดคือเขาได้บ่ ก็ขอให้ทีมสภาเฮานี่ล่ะเป็นตัวชูโรง คนเข้มแข็ง ก็แล้วแต่เจ้าภาพเจ้าภาพเพิ่นว่าอยากให้พี่น้องกิน เออแต่คนเขาเว้ามากก็ว่าบ่อยากให้มีหลายหม่องหลายบ่อนมันเปลืองโดยใช่เหตุ คันว่าเฮือนนี่ไปคือบ่มีอยากมีกินบ่มีได้ขาหมูขาหมา เออบ่เว้าพื้นกันบัดนี้ เออ <laughs> เว้าพื้น ไปยังไปกินแต่ก๋วยจั๊บเพิ่นว่าเอ้า
มันเป็นนิสัย
<laughs> เราก็บ่มีเอาเฮ็ดจังบ่สิแก้ปัญหากันจังได เออ แต่ก็เฮ็ดไปตามสภาพบ้านนั่นละ ก็จะบ่เว้าพื้นกันเถาะ
เฮ็ดจังไดล่ะเฮาจัง
อืม
ใด
<laughs> เฮาจะได้สิได้ คันเฮาเอาไว้คืนหนึ่งสิบ่เปลืองหลาย
มันบ่มีก็
บางคนเอาไว้สามคืนห้าคืนจังซี่เบิดแฮงเบิดหลาย เออ เออบัดนี้ทุกคนเฮ็ดหยังออกฌาปนกิจเตรียมไว้แล้ว คันเสียไปไว้วัด เออ เอาไปไว้วัดก็เอาศพไปไว้วัดบ้านเฮาเพิ่นมีคนเว้าอีกล่ะ พ่อแม่ตายทั้งคนบ่หันเอาไว้เฮือนไปไว้หยังละวัดเว้าไปอีกล่ะ <laughs> เออ บ่ได้หลายบอกมันมีแต่เศรษฐีมหาเศรษฐีเฮือนเขาหลังบักใหญ่เขายังบ่ไว้เฮือนเลยเขาไปอยู่วัด เออ
ถึงเวลาเขาเอาไปสวดที่ทำ
ว่าเบิดเวลาเขาโหดประตูลงเลยเออหนีนอนเฮือนไผเฮือนมันล่ะ
เขารวยแล้วเด้
เออ
เมื่อเฮาคนจนต้องทำบุญให้พี่น้องได้กินหลาย
ว่ามากินประทานนำมาพอมาโม่
สุดท้ายงานแล้วเป็นหนี้
ติดหนี้ เออ
ไหนนั่นแหละค่าเราค่าเบี้ยล้านเจ๊กค่าค่า
เออเอาหมอเฮาค่อยคิดเอาค่อยคิดไปเรื่อย
เห็นมาหลายแล้วเห็นมาหลายงานเลย
ๆอ่า
มีงานก็เอาสุด
แต่สันนอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องไม้ไผ่เขาจะหาแรงทุนไป แรงทุนแล้วไปเหมาเอาเอาหมูเอาพวกไปลองๆไปฟันมามา
ไปหมดแล้ว
เอามาขาย เออถ้าบ่มีอย่างมากมาย
หกเมษาเด้อ
ครับขอบคุณสภาที่เขาร่วมประชุมมื้อนี้
อย่าลืมหกเมษา
ก็หวังเป็นครั้งยิ่งว่า
เออหกเมษา
ครั้งต่อไป
วันเสาร์
ครับก็คงสิมาประชุม ตามกติกาสภาเฮานะครับมื้อนี้ขอปิดการประชุมครับขอสวัสดีครับ